อันนี้รีวิวเรียวๆยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรใดๆทั้งสิ้นครับกับเจ้ารีโว่ตอนเดียวปี สิบเก้า อีกหนึ่งลำ อันนี้ถ่ายให้ดูแบบว่าโคตรจะเรียวตั้งแต่ก่อนเก็บงานนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันกิโลนะครับรถปี สิบเก้า แท้แท้ครับ
พี่อ้น พี่ว่าคันนี้กับคันเมื่อเช้า อันไหนสวยกว่ากันพี่
คันนี้เดี๋ยวจะขายถูกกว่าเพราะว่าถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาคันเมื่อเช้าสวยกว่านิดนึง โอเคป่ะ
ครับ
เอออย่างคันเมื่อเช้าเนี่ยรุ่นปีเดียวกันเลยสีขาวนะครับเหมือนกันเมื่อเช้าไม่แสนสองหมื่นโล ขายสองแสนแปดหมื่นแปดพันบาทเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวขายถูกกว่าหมื่นหนึ่งแล้วกันโอเค
ครับ
เออจัดไป
จัดไป
นี่จ้ายาวไปยาวไป ตัว J นะครับ Standard กระจกไฟฟ้า เฮ้ยมีขี้นกอันนี้ถ่ายเรียวๆเลยเฮ้ยมีขี้นกด้วยอ่ะ
ครับ
แสดงว่าเมื่อกี้ตอนขับมานึกออกป่ะ
น่าจะใช่พี่
เนี่ยเนี่ยอันนี้เรียวๆจริงๆนะ
ครับ
เออ ตอนออกมาจากเต็นท์ไม่มีเนาะ
ไม่มีพี่
ไม่มีจริงๆนะ
ไม่มีครับ
เออ โอเคทะเบียนอะไรวะ โอเคเผื่อถูกหวยโอเคต่อครับ มา อันนี้รีวิวเรียวๆตั้งแต่ยังไม่ได้คลีนซิ่งอะไรมากมายนะครับ รถทุกคันระบุเลขไมล์ลงในสัญญาทุกคันอะอย่างคันนี้ไมล์แสนห้าเมื่อเช้าไมล์แสนสองเนาะเดี๋ยวขายถูกกว่าหมื่นหนึ่งนะครับเมื่อเช้าขายสองแปดแปดคันนี้ขายสองเจ็ดแปดเนาะตามสภาพตามเลขไมล์เนาะ นะครับกรณีลูกค้าซื้อสดไม่มีการเก็บแวตเพิ่มใดๆทั้งสิ้นจ่ายเท่านี้แล้วชีวิตมีความสุขจบเลยนะจ๊ะแถมอะไรบ้าง แถมอะไรบ้างแถมอะไรบ้าง โอเค
<laughs>
พี่เห็นเราไม่พูดไงพี่ก็เลยพูดไม่ออกป่ะโอเคป่ะอ่าของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเฟืองท้าย
ครับ
ตามโปรโมชั่นจัดการให้หมดนะครับทำให้หมดเลยโอเคออยเอ้ยขึ้นมานี่หน่อย
ครับ
นี่มานะครับแผ่นกันความร้อนสภาพยังถือว่าสวยอยู่นะครับเมนอาร์ตตะขนตะเข็บนะครับตะเข็บฝาเดิมๆสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังระบบปรับอากาศโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับอยู่ครบครบ อ้อยเอ้ย
ครับ
พี่ว่ายาวไปยาวไปเข้านี่เลยดีกว่าไปยาวไปเลย
ได้ครับ
มา สองแสนเจ็ดหมื่น แปดพันบาทนะจ๊ะ มา จัดป้าย จัดป้าย อ่ะ เชิญจ้า ภายในถือว่ายังสวยอยู่นะ อาจจะแบบไม่ได้ไฮโซเท่าคัมรี่ไฮบริดนะครับ มันก็ต้องดูลักษณะการใช้งานอ่ะเนาะ อ่ะมองหาพี่ใช่ป่ะ
<chuckles> หาพี่อยู่
นึกออกป่ะกำลังกำลังงงว่าพี่ไปไหนถูกป่ะ
ครับ
อ่ะโอเคนี่ต่อมา ตะขงตะเข็บนะคะไม่มีพลิกคว่ำพลิกหงายตะแคง เอ่อ อะไรนะ ตะแคงซ้ายตะแคงขวาใดๆทั้งสิ้น นะครับ ยางออยเอ้ยพี่รบกวนเข้ายางทีวะ
ครับ ได้ครับ
ล้อกระทะสิบห้านิ้วสเปคเดิมๆโรงงานนี่แหละ นะครับคันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมาไม่นานนะครับ ยาง เนี่ยถ้าดูตัวเป็นๆจะเห็นเลยยางปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะจ๊ะ คลัชเดิมๆนุ่มๆ นี่ <laughs> เจอกันอีกแล้ว มา เจอกันอีกแล้ว ไม่เจอได้ไงถ่ายรีวิวทำมาหากิน อ่ะเชิญเลยน้อง แล้วเดี๋ยวค่อยแกะตะเข็บให้ดูทีเดียว
ครับ
ไมล์แสนห้าแท้แท้ครับ ไม่ต้องมานั่งโกงนั่งกอนั่งกลับนั่งกลับเลขไมล์ครับเอาตังค์ห้าร้อยกินหมูกระทะดีกว่าครับบอกตรง สบายใจไหมเฮ้
สบายใจจัดเลย
เออไม่ต้องอ้อมค้อมครับ อ่ากระจกไฟฟ้า อ่า นี่ โอเคอ่าด้านซ้ายเอาถ่ายที
ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่กดนี่อ่าใช้งานปกติ
ครับ
โอเคไหม อ่าขึ้นก่อนนะจ๊ะ อ่าอันนี้ขึ้นก่อนแล้วก็มา นี่ตะคงตะเข็บ นี่เลยนี่รอยฝุ่นยังอยู่เลยเห็นป่ะ
ครับ
เชื่อยังยังไม่ได้คลีนซิ่งจริง
<chuckles>
อ่าเห็นไหม โอเคป่ะ รอยแวะเลาะแวะยางอีกทีก็ได้ให้ลูกค้าดู
อืม
ใช้อีกยาวๆครับยาง เพิ่ง เปลี่ยนมาไม่นานเลยครับนะ คิดง่ายๆอย่างน้อยลูกค้าประหยัดตังค์ได้หมื่น ต้องมีประมาณสักหมื่นหมื่นกว่าบาทประมาณนั้นค่ายางนะครับ อย่างที่เต็นท์น่ะถ้าเวลาซื้อเวลารับรถเข้าอะไรเข้าซื้อรถเข้าถ้ายางต่ำกว่าแบบ เกินปีสองปีก็จะเปลี่ยนให้อยู่แล้วเนาะนะครับแต่อย่างคันนี้นะครับ
ครับ
เขาเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานเนาะโอเคต่อมาอ่ะ เชิญจ้าอันนี้ยังไม่ได้ล้างคลีนซิ่งใดๆนะ ถ่ายกัน โคตรจะเลียวให้ดูเลยครับ นี่โอเคไหม มันคือรถใช้งานที่ ใช้คำว่า จะใช้งานสมบุกสมบันเข้าไร่เข้าดงขับไปตลาดซื้อของขายของโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆแม่งโคตรคุ้มอะครับแล้วก็ จริงๆคนที่หากระบะตอนเดียวอะ แล้วเจอสภาพประมาณนี้นะครับจริงๆได้เห็นคันเมื่อเช้ายิ่งอึ้งนะ โคตรสวยเลยเมื่อเช้าอะนะครับย้อนไปดูได้ในช่องนะครับทะเบียนสี่สามเก้าห้านะครับโอเค อย่างที่บอก สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทกรณีซื้อสดไม่มีการเก็บแวตเก็บใดๆทั้งสิ้นกรณีซื้อผ่อนส่งหกปีเบาๆเดือนหนึ่งประมาณนะครับประมาณ ห้าพันหกร้อย กว่าบาทสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีมีเครดิตนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ
ในราคานี้ได้ทุกอย่างปกตินะพี่อ้น
ได้ทุกอย่างนะครับของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ครบน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับซื้อสดไม่มีการเก็บแวตใดๆทั้งสิ้น สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทส่วนซื้อผ่อนส่งอยู่เดือนนึงเมื่อกี้ที่บอกนะครับ ห้าพัน กลางๆนะครับโอเคแล้วก็ เอ่อบริการส่งรถถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมอ่ะอันนี้พวกนี้ทำให้หมดเลยตามนี้ครับพี่อ้นครับรถบ้านโลมาน้อยครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า เลขศูนย์ สี่ตัว